หลับแล้วครับหลับแล้ว ตอนนี้เวลา ประมาณ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่าครับ ห้าทุ่มสี่ทุ่มอ่ะ สี่ทุ่มครึ่งครับผม นอนแล้วครับ สิตื่นอีกเทื่อนึงประมาณ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มครึ่ง นะครับ แล้วก็ สิไห้บัดนี้ห้าทุ่มครึ่งสิไห้ฮอด ประมาณตีสาม สิได้นอนครับผม ตอนนี้เบิ่งสภาพเบิ่งหน้า สิวขึ้นครับเบิ่ง บ่ได้นอน บ่ได้นอนหลายคืนแล้วครับ คนน้อยครับมีนามีนา อยู่ท่านี้ครับจั่งจั่งหลับ ลงอู่บ่ได้ลงอู่ก็หลับ หลับได้ ได้ประมาณ บ่เกินห้านาทีครับไห้อีกคือเก่า อยู่ท่านี้สำบายใจละ มันจะทอดตาตอนนี้ บ่ไหวแล้วครับ คนน้อย มีนาน้อย กลางวันนี่นอนอย่างเดียวเลย จักหน่อยก็เปิดเทอมแล้วครับบัดนี้ก็สิได้ เอ้า โอ้จ้ะจ้ะ ก็ นะครับจะเป็นสมาชิกใหม่ นะครับอีสานบ้านบ้าน มีนา ลูกสาวครับผม บ่ได้นอนหลายคืนแล้วมึง ดิ้นละดิ้นละ โอ้โหสิไห้แล้วสิไห้แล้ว กว่าสินอนได้ครับ กว่าสิหลับได้ อืมอย่าทำอย่างนั้นสิลูก อืมจ้ะจ้ะจ้ะ อืม อืม ตอนนี้มีนาได้เดือนหนึ่งแล้วครับ ได้โกนผมไฟละ น้ำหนักอยู่ สี่โลกว่านี่มั้งครับถ้า เท่าที่ไปชั่งเบิ่ง เดี๋ยวใหญ่กว่านี้สิได้ถ่ายคลิปอยู่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ โอ้ บ่ไหวครับ ที่แรกว่าสิตั้ง ตั้งใจว่าสิถ่ายคลิปตั้งแต่เกิด แล้วก็เลี้ยงมาว่าสิถ่ายถ่ายว่าซั้น บ่ไหวครับ ร่างกาย มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตหนูมีนา ให้ เอฟ ซี ได้ดู ครับโกนผมไฟเรียบร้อยแล้วครับผม แม่เพิ่นโกนให้ กำลังกินเก่งเลย ให้ง่ายครับ มีนาครบเดือนหนึ่ง วันที่สิบหกนี่แหละครับ ตอนนี้ก็เดือนกับอีก อีกจักมื้อนี่แหละ วางบ่ได้ครับ ถ้าวางคือไห้เลย วางคือไห้กากเลย ลงเปลก็บ่ได้ ลงเปลได้ห้านาทีก็ไห้กาก ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอจบคลิปนะครับไว้ส่ำนี้เดี๋ยวจักหน่อยสิได้เวลาเข้าบรรเลงนะครับ ประมาณห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่าฮอดตีสาม เป็นจั่งซี้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ของทุกมื้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งยิ้มเสย เฮ้ย ฟันบานอยู่ ก็สิยากช่วงสามเดือนแรกนี่แหละครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ